สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เรานะคะ ไปทำบุญนะคะ วันเข้าพรรษานะคะ ที่วัดป่าห้วยบง แล้วก็นางรำเรานะคะ คณะกลุ่มนางรำเราก็รำถวายปู่นะคะ องค์ปู่เศรษฐีตีโลกนาถนะคะ วัดป่าห้วยบงค่ะ พระข้าวสารหินที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในภาคอีสานของเรา มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็หลังจากที่เรารำถวายปู่แล้วนะคะ เอาเลิกเอาชัยนะคะ ขอพรปู่นะคะ ให้ปกปักรักษานะคะ คุ้มครองนะคะ ชาวบ้านนางรำทุกท่านนะทุกคนนะคะ ที่สรศรีให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็เราก็จะไปนี่ก็เตรียมนะคะ เตรียมบายสีนะคะถามเพราะว่าทำเมื่อวานนี้นะคะสองคู่นะคะปู่ปาริจิตหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็วัดป่าหนึ่งคู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอนะคะ รอคณะนางรำนะคะ ค่ะ คุณอาเนียนกำลังไปรับอยู่นะคะ นู่นนะคะ มองไกลๆค่ะ รอนางรำก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมเดินทางแล้วนะคะ
มันสี่มีสี่อันได้อยู่อันนี้
ค่ะ เรากำลังเดินทางไปนะคะ ไปนำที่วังปูนะคะ วันนี้ ถึงแล้วนะคะ วังปูโชเฟอร์โชเฟอร์ซิ่งมาก
อันสรุปแล้วก็เจ้าบ่ได้เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังบ่เป็นหยัง
เศร้าบอก
เขาเอา
เอ๊ะถึงแล้วค่ะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ วังปูปาริจิตนะคะ
ดำตัวซักบ่ได้อาบบ่ได้ซัก มาทางการ ขึ้นไป ขึ้นก็เป็นวัดที่ลา เผยไปกันดู
เสือสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เอออยู่ศาลาหนึ่งนะศาลาสองศาลาสามมีรังแตน
นะคะ
มันอยู่ใต้ที่นั่งนี่แหละกำลังจะหาวิธีกำจัดมัน
พี่เสือนี่จะมา
ที่ใส่ชุดบกคลุมเลยเนี่ย
พี่เสือนี่จะมารำถวายปู่วันพี่เสือเปิดเพลงให้ด้วยนะ
อ๋อมีรำถวายปู่
ใช่เข้าพรรษามารำถวายปู่
อ๋อเข้าพรรษารำถวายปู่โอ้ดีจังเลย
ใช่ค่ะ ก็มารำทุกปีตั้งแต่ปู่มา ค่ะ
มันจะปีนไหมมันปีนได้ อาจจะปีนนะครับ
ไป
เนี่ยมันอยู่ใต้
ไปนะไปนะ
มันอยู่ใต้ตรงนี้
พร้อมไหมนะเราปะ
รังหนึ่งแล้วก็อยู่ใต้ตรงนี้รังหนึ่ง
เดี๋ยวไปไหว้ปู่รอนะคะพี่เสือ
ตอนเช้าตอนบ่ายมันมาใหม่
เมิดมาหันดกแล้วมันลง
ค่ะ ถึงแล้วนะคะ วังปู่ปาริจิตนาคราช ค่ะ
โอ้เฮาจะได้กินอยู่นี่มันมาแก้แก้
อืม ค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้ปู่นะคะ
ให้ลูกให้ลูก พายไม่ลูกก็ได้ จากโสรสีกี่คนเนาะ เก้าคน เลยอ๋อ
เป็นที่ละ ที่โรคนะเอา
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปฏิทิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยะชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปฏิทิโย นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
ยังเฉย
โจรมาจากไหน
ๆการละอองสวยเดี๋ยวนี้จะไป อันนี้จะไปมาเปิด เอาไปตู้กำลังแทนมา เออเจ้าภาพมาเองนะคะ เจ้าภาพเดินทางมาแก้บนนะคะ
แม่แม่นะ แม่แม่นะ
เห็นไฟแล้ว
นะ ขึ้นเลยวะ ขึ้นปะ ขึ้นเลยวะ
เออกระเป๋าลูกยังใหญ่ไว้
นี่เกิดเรื่องเลยนะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดให้สมปองอย่ามีมนต์มองทางกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้วันสุดท้าย คือแดนสวรรค์
<laughs>
โอ้ยน้อรัตนาคีรีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระ ละเพราะว่าเท่านั้น ยอมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา ประทับดง จำปา โอ้ยน้อชายพอเข้าแล้วสิห้องเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผ่านบ้านเมืองจากไกลไปสู่เมืองถิ่นที่สกุลเอาหอนยำบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม่จำปาดงวังป่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะไว้ไว้นั่งองปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายสิบสามเวห บ่ถึงหกทุ่มเช้ามาทุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดมียอดอีกหกหานั่นพอโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงห่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การใจใดๆในโลกจะพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันด
มันไม่ลวกเลยใช่ไหม
รอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องที่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเอาบาน้ำถึงความหักกำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม
แต่พยานต่อ รักต่อเอง มีบอกจะ อืม มันจากต้นมา
เอาไว้ลูกหลานของปู่ที่มาเพิ่นหูยังเทสั่งสอน
แต่เราเห็นเราเห็นเลย ต่อห่างง่าย
ทุกอย่างห่อน
หลังบ้านบอก
เออมันมันไม่เหมือนฟ้ามันแรงเราเห็น
นำมาปัจจัยให้มีสุขในใจสุขเย็นเรื่อยๆเอาเอาเมื่อยให้ทำบุญสั่งสอนสังขารเฮานั่นนอบ่สิแพ้ผีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองเพชรแห่งแดนสุดตา
อยู่สโล
แห่งแดน นอนสูงตายเออ